เอาละครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Legend of Stick กันอีก ครั้งหนึ่งวันนี้หลังจากที่เราได้บอกว่า เราจะพาทุกคนนั้นย้อนกลับไป ในช่วงตอนนั้นคลิปไหนวะหนึ่งปีที่ผ่านมาคลิปนั้นนั่นแหละเออ เราจะพาย้อนกลับไป ทุกท่านไปลุยกันคือด่านที่นั่นเอง เราจะลุยแบบ สองคน ลุยแบบรอทรี มา อ่าด่านนี้ไม่มีด่านนี้ไม่มีตัวตัวน้ำเงินมีไม่ครบนะครับด่านเจ็ดสี่ แต่ขีดสามขึ้นนะมีครบแน่นอนจำได้ เดมิชัสแลชนี่แน่ตายหมด บางทีก็เปลี่ยนตัวเล่นได้นะบางทีก็ไม่ใช่เอามาตัวเดียวนะตอนนี้เล่นเป็นดอกกุหลาบมั้ง อุ้ย ตีเราติดตัวนี้เราใส่ครีมมาเยอะ อุ้ย เอ้ยไอซี่เจ็บ ไอซี่เราแรงแต่เราบางไอซี่เราแรงแต่บางแค่นั้นแหละ บางจัดเลยนะพี่ เฮ้ยจะตายไม่ได้นะไอซี่เอ้ย เดมิชันสแลชเรียบร้อยแตก เดมิชันสแลชนี่มันอติมูลหัสเปล่าวะ เริ่มจะก๊อปเขาให้ทั่วแล้วตอนนี้ เอา ว่าแต่เดเวนฉันมีของไหม เออไม่มีของนี่หว่า เดี๋ยวของแป๊บ ขีเลยห้าชิ้นจบ ห้าชิ้นแรกต้องมี มันมีเลือด กรอบดาเมจสาม กรอบ เพราะขี้เกียจอัพ กรอบ เลือด กรอบกรอบกรอบ เลือด อืมดาเมจโอเค อ๋อแบบนี้น่าจะถึง นี่ นี่
Summer in the hills,
มา มาดิครับ
those hazy days I do remember.
ฟาดฟัน
We were running still,
วันนี้เล่นด่านย้อนวันเดียว แล้วก็กลับไปลุย
had the whole world at our feet, watching seasons change.
ต่อ นี่แน่ นี่แน่
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us
หมด หมดยัง ละ เรายืนหนา เรายืนหนา เราโซนให้ เราโซนให้ไอซี่
open arms. This is home where we are, ever
อุ้ย skill ไม่ โดนเลย ว่าแต่ skin นี้มันฟ้าจัด ฟ้าจัดจ้านเลยอะ skin ฟ้านึกว่า skin เอ่อ skin นาคอส เอ ไอ ซี ของ อาร์ โอ วี skin นาคอส skin สีฟ้า สีฟ้าแม่งจางพอๆกันเลย ให้ตายเถอะ อ้าว แต่เราตาย ดาวเราตายนะ เมื่อกี้จื้อหลงแทงสองทีนี่ไปสวรรค์แล้วเรา อืม ให้ตาย แทงขนาดนี้ เอาไอรีเลียมาเลยมั่งดีกว่า นานๆจะได้ใช้ตัวแปลกๆที่ๆที เฮ้ย เฮ้ย โดดหลบ เอ้ย ทำไมเลือดไอรีเลียเหลือแค่นั้น เอา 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 ตายแล้ว เอา เฮ้ย เหลือกูคนเดียวอีก เออเฮ้ย ไปดิ รู้จักพี่เปล่า คนเทพทรู ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ มาครับผม มาครับ ตอนนี้ก็ปิวขึ้นฟ้าไปรอบนึงแล้ว เออ มันต้องงี้ มา มาเลย มาให้เต็มที่ โอ้ย
มาให้เต็มที่ โอ้ย
เออ เอา ล้ม เออเฮือ โอ้โห โดนปั่น เออเฮือ เออเฮือ ให้หยุด ให้หยุดได้หยุดดี หยุดได้หยุดดีจริงๆเลยนะ ตัวตลก มา สต็อปล็อกเล่นไปเถอะ เพราะมันวางกว่าด่านร้อยกว่า อุ้ย โอ้โห เออ เออ เล่นอะไรไม่เข้าท่า นักพจน์แล้วไง ยังไม่ทันได้ยืนเลยตายหาแล้ว นี่ไอเลียยังไม่ทันได้เล่นเลยตายหาไปแล้ว อืม อัพจุลงมาหน่อยแล้วกัน แต่เราไม่รู้ว่าได้ใส่ของไว้ป่ะนะ ไม่ได้ใส่ของอะเอออีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย เออเฮ้ยตายแล้วยังไม่ทันได้เล่นอีกแล้วโอ้มันรีบตายกันจังวะเออคือ โอ้ยโอ้โหโอ้ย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 โอ้โห อือหืออือหืออือหือไอ้รถถังนี่ตัวปั่นป่วนจริงๆ เอ้ย โอ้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 โหเออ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 ตายเออเออ ยังไม่ทันได้ขยับเลย เออเฮ้ยด่านเจ็ดสี่ เล่นมาหลายรอบแล้วปวดหัวจริงๆ อืมตายไปให้หมด โอ้โห กระเด็นอีกแล้ว จื้อหลงตายน่ะเลือดเหลือแค่นั้นน่ะโอ้ตายจริงด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหมันขัดอะไรเก่งขนาดนี้วะ ขัดเก่งก็ตายไป ไม่มีอะไรเท่าปัญหานี้หรอก แต่ตอนนี้เลือดเราเหลือครึ่งหลอดนะเราจะรอดไหมเนี่ย ไอ้ระดับนี้ไม่รอดฮะก็ให้มันรู้กันไป มาดีครับ มาดีครับนั่นเนาะเอ้าโดน เราอะโดนเออ เฮ้ยโอ้โห เออโอ้โห ล้มแบบหล่อเท่เลดอ้อ โอ้โห ยังไม่ทันได้ลุกตายอ่ะ เจ้าชาย
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
มาครับ
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea.
ถ้าไปแบบตายเร็วจังวะ
Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
เรียบร้อยหมด
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories.
Never change.
ตายไม่รอด เจ้าชายก็เจ้าชายขอบลอก บอกเลยว่า อี พี นี้เร็วกว่าเพราะว่าถ้าเป็นปีที่แล้วเราเล่น เจ็ดสิบสาม ด้วยไง แต่เราก็กลัวนานเกินไปเราก็เลยขอนี้ไว้ก่อน มาเลย เนี่ยฟ้าแป่นเลยซามูไรก็ฟ้าจะเหมือนแบบนาคอตเอาแล้ว เนี่ยแหละ จังหวะเนี้ยแหละ จังหวะเนี้ยแหละที่เราน่าจะตาย เฮ้ย เออ เฮ้ย เอ้ย ให้ ให้ได้เล่นมันก็ได้บางที เฮ้ย โอ้โห เห็นไหม เห็นความยาก ความปวดหัวของมันยัง เว็บสองก็เล่นทำผมเจ๊งเลย ลูกน้องมันจะออกแค่สามตัวก็จะมีไอโล่ ไอตัวหมัด และไอตัวหมาแค่นั้นแหละ ตายซะ เออคือ โอ้โห สมุไรอันติไม่เข้าเลย เฮ้ย มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันละลาย มันละลายเราเร็ว มันละลายเราเร็วอยู่เนี่ย โอ้ ถ้ามันกระโดดใส่เราไม่โดน damage นะ โอ้โห เออคือ เอาได้ลูกแล้ว ได้ลูกแล้วก็เสร็จ ได้ลูกแล้วก็เสร็จ มาดิ มาดิ ยิงน้ำแข็งโชว์ไปหนึ่ง step ยิงทะลุตัวไปอีกหนึ่ง step มาเลย แต่แต่ wave หลังหมามาทุกครั้งนะ ขอบอกไว้ก่อน จำได้ดี จำได้แม่น มันเล่นบ่อย จะฝึกให้มันแบบไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ย หัวร้อนจ้า หมามาทุกเวฟเราอย่าไปห่วงครับ ตัวขัดชั้นดี โอ้โห เห็นปะ เราโดนขัดกลางอากาศ เออเฮ้อ มันจะ มันจะยากอะไรขนาดนี้วะด่านเนี้ยฮะ แต่ไอโล่ออกน้อยสุด ไอหมัดก็ออกเยอะรอง แล้วก็หมาเยอะสุด โอ้โห ไอโลมันออกน้อยนะมันออกแค่ครั้งนี้เอ้ยครั้งแรกสุดกับครั้ง แรกตอนครึ่งหลัง รวมหมดแปดตัว ครึ่งหนึ่งสี่แล้วไอ้นี้อีกสี่ แต่หมาเยอะ เนี่ยสี่ตัว แต่เราก็โดนขัดกาอากาศได้นะ เนี่ยมันมันจะเป็นอย่างเงี้ย ดูเอาอ่ะดูเอา ก็ดูเอาได้ก็ดูเอาได้ก็มาดิ นี่แน่ อย่าคิดว่าโอ้มันขัดกลางอากาศโอ้โห โอ้โหอยู่กลางดงขนาดนี้ตายปะเอ้ยลุกได้แบบหล่อเท่ ลุกได้แบบหล่อเท่ ลุกได้แบบหล่อเท่ เอาละ มาซี่ มาซี่ มาซี่โอ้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 โดนลิงตบ อือฮือแตกไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอดด่านนี้ยากจริงด่านนี้ยากจริง คือละมันระหว่างมันยากไงกับด่านร้อยกว่ากับด่านนี้ ซึ่งด่านนี้มีแต่ตัวสามตัวเนี้ยมันล้มยาก เราทำอะไรมันไม่ได้แต่ถ้าด่านร้อยมันมีตัว ง่ายอยู่แต่แค่มันอึดขึ้นเฉยๆ
Remember, we were running still, had the whole world at our feet,
เราต้อง
watching seasons
ยิงให้มันตายให้เร็วที่สุดไม่นั้นเราจะโดนนี้เนี่ยโดนสกรรมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราลุกได้ก่อนคือ
Couldn't keep us from the sea. Here we
แต่ว่าด่านนี้เราก็ต้อง เล่นให้มันบ่อยนิดนึง ถ้าเราจะฝึกนะให้มันคล่องอ่ะด่านเนี้ย ฝึกให้มันคล่องให้ได้ คล่องได้บอกเลยว่าชนะ ได้หลายต่อเนื่องเออเฮ้ยมันมันมากันอีกอะ ไอ้เจ้าหมาพวกนี้มันร้ายกาจนะ แล้วมันมาออกอะไรโอ้โหมาตีไส้เลย มันออกข้างด้วยนะเมื่อกี้ออกใกล้กันเลย โอ้โห ยุคนี้ยุคโควิดนะฮัลโหล ซามูไรไม่เข้าเลยอะแต่ซามูไรโดนเขาต่อยตายแล้วอะ โอ้โหโดนขัดอือหือ มันน่าโมโหจริงๆไอ้ด่านนี้เออ เอาเข้าไปวันนี้ วันนี้จะจบไหมเนี่ยฮะ วันนี้จะจบไหม โอ้ถ้ามันมีรถถังมาได้เนี่ย หัวร้อนตายแล้วเนี่ย อ้าวหยุดล้มแล้วก็สบาย โอ้โห บางทีก็ไม่หยุดล้ม เล่นจนปวดหัว มาเข้ามาถึงตัวยากนะไอตัวหมัดอะสองเวฟเมื่อกี้ เราก็เลยเล่นง่ายขึ้นแต่เวฟหลังนี่แหละ เออคือเออคือมีแต่หมามีแต่หมาเออคือ เออคือ อือหือเราจะฝ่าดงให้ได้โอ้โห โอ้โหตายอย่างนี้คือตายแน่นอนตายไหมวะก็น่าจะตายแล้วล่ะ ถ้ามันกระโดดเราไม่โดน damage นี่แน่ โอ้โห ล่วงกลางอากาศ มามาทุก wave จริงๆเออเฮ้อมาอีกแล้วตาย ตายแก้วเอ้ยอย่าเอ้ยมันช่วยเรามันช่วยชีวิตเรา โอ้โหไม่น่าจะช่วยแล้วอะไรอย่างงี้เออคือไม่ไหววะ โอ้ถ้าเรายิงโดนบอสมันก็ยากอยู่นะ ผมว่าด่านนี้มันทำให้ผมโมโหแล้วนะตอนนี้ เออเอา โดนสอยกลางอากาศโอ้โห อุ้ยโอ้โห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 อยู่กลางทุ่งขนาดนี้ โดนทั้ง damage โดนทั้งกระโดด รวมกันตายตายแน่นอนตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายแน่นอนเออ เออเออ เออโอเอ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 อ เอ้ย ยอมใจ ยอมใจมันได้ดีได้ใจจริงๆเลยนะไอ้พวกเนี้ย โอ้โหมาต่อยกูร่วงกลางอากาศ อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันโอ้ซามูไรตายแล้วซามูไรตายเร็วมาก นี่แหละแข็ง แล้วไง แล้วไงไม่รู้ อุ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเลือดลด เลือดลดอย่างกับน้ำตอนนี้ ก็คือ น่าจะตายอ่ะเอื้อไม่รอด มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะต้องเปิดโหมดเอาจริง มาเลย รอบนี้หมดเอาจริง ไปคนเดียวเนี่ยแหละ อย่าไปหวั่น มาดิ เปิดโหมดเอาจริงละ เดี๋ยวจะเล่นตัวคนเดียวด้วย มาดิ มาสิ อุ้ย โอ้โห เปิดมาก็โดนเลย เฮ้ย ถือว่ายัง ถือว่าน้อยอยู่ ถือว่าน้อยอยู่ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เร็วไงฮะ เร็วเหรอ ต้องเปิดโหมดเอาจริงต้องถึงขั้นสต็อกนะ มาดิ มาดิ โอ้ เอา โดนต่อยล้วงกลางอากาศ มาซิ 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 อยากคิดเยอะ โอ้โอ้เอ้ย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 ถ้าเวฟนี้เราไม่รอดคือจบนะเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้เออ เอา ดินไม่หยุด เอา เอาละโดน โดน damage อย่างนี้ เต็มเต็มแน่นอนเรียบร้อยตาย ลงมาเรียบร้อย เอ้ย โอ้เอ้ย มันมาอีกสาม มันมาอีกสาม เรียบร้อย หมด หมด เว็บนี้หมด เว็บนี้หมด เว็บนี้หมดแล้วไงต่อ แล้วไงต่อไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าเราล้ม เออคือเราโดน damage เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งไว้ก่อน เอาไว้เก็บฟูดาว มันจะไม่กัดเราในเร็วนี้ เอาล้มเฉย เอ้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเหรียญกัน เฮ้ย ไอ้ท่านี้มันแรงอยู่ เออ รอให้มันกระโดด เราต้องรอจังหวะมันกระโดดเท่านั้น ถึงจะ work เฮ้ย ไม่ได้กินหรอก อุ้ย โดนว่ะ แล้วคิดว่าพี่กลัวไงล่ะ ตายซะ นี่แน่ นี่คือโหมดเอาจริง เข้าใจยัง เออฮึ ไม่เข้าใจไอ้นี่นี่มันต้องโดน โอเคก็ หอมปากหอมคอกันแล้วจริงๆ แหมหัวร้อนได้ดีได้ใจจริงๆเลยด่านนี้ ว่าแต่เมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนของให้มันเป็นสีทองวะ เออลองเปลี่ยนหน่อยดิ มีหก มีหกร้อยกว่าเพชร เออ ลองดูนี่มันจะได้ไหม มาดิ มาดิ ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยไอ้นี้ เดี๋ยวเราค่อยเอาอันนี้เพชรใหม่
แต่มันแสงมันก็ขายนี่หว่า
เติมเอาได้
ไอ้เหี้ยแต่แม่งกว่าจะขายไอ้สัส
เฮ้ย ไม่ได้เลยเลย ได้แต่สีม่วง ดักว่าง สีทองเราขาดอันเดียวนะ เฮ้ย หืม เฮ้ย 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 โอ้โห รู้เรื่องว่าไม่ได้ โอ้โห เกลือจ้าจ้า นี่มาพาดันหัวร้อนแล้ววันนี้ต้องมาเกลือด้วยใช่ไหมเนี่ย เออ ดาวสองอีกสาม ดาวสาม ดาวสามอีกห้า ดาวสี่อีกห้า ดาวนี้ไม่ ไม่เป็นไรหรอก มันหายากพอ อือหือ วันนี้ก็พาหัวร้อนกันได้ใจจริงๆเลย สำหรับในวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกันละ หัวร้อนแล้วตอนเนี้ย